สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็คือเรื่องของนายเตียโก้เตเซล่าซึ่งอย่างที่เราทราบนะครับว่าคนนี้เขาเคยต่อยมวยไทยแล้วอยู่ๆวันดีคืนดีเขาไปต่อยที่เขมรแล้วก็กลายเป็นกุนขแมร์ไปเลยนะครับแล้วก็มีการบอกว่าเพิ่งเข้าใจในวันนี้ในตอนนี้เองว่า จริงๆแล้วมวยไทยมีต้นกำเนิดมาจากกุนขแมร์อะไรต่างๆนานาพร้อมกับโอนสัญชาติ ก็เรียกว่าเป็นประเด็นที่โอ้โหหลายคนพูดถึงว่าโอ้โหเตียโก้ทำไมทำอย่างนี้ต่อยมวยไทยมาตั้งนานหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ทำตัวเนรคุณซะอย่างนั้นเพราะเขาปักหลักอยู่ที่เมืองไทยนานมากแล้วเตียโก้ก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบบิดเบือนข้อมูลอะไรต่างๆโดยที่กลายเป็นขวัญใจคนเขมรเวลาพูดอะไรนะครับคนเขมรก็พร้อมที่จะเชื่อแล้วก็พูดข้อมูลอะไรต่างๆก็อย่างที่ทราบกันนะครับเขาเป็นคนเขมรไปแล้วที่บอกว่าหลายคนให้ความสนใจก็คือหลายคนก็มองว่าเอ๊ะมันจะเกิดอะไรต่อเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนายเตียโก้เขาได้แยกทางจากทาง กุนขแมร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือเขาก็บอกว่าได้ออกจากกุนขแมร์ International Fighter ของพี่สเลจันทรนั่นเองแล้วก็ มีหลังจากนั้นก็มีการทางภรรยาของเตียโก้มีการโพสต์ภาพความหลังครั้งเก่าสมัยอยู่ที่เมืองไทยอะไรต่างๆก็ตรงนี้ก็เลยเริ่มมีการระแวงนะครับว่าเอ๊ะเขาอยากจะกลับมาไทยหรือเปล่าเพราะว่าคนไทยเนี่ยบอกตรงว่าก็ไม่ได้อยากจะต้อนรับอะไรอยู่แล้ว ล่าสุดเพจ Facebook ของครูอัดก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับด้วยความที่ระแวงว่าจะมาหรือเปล่าเขาก็โพสต์ว่าวงในบอกไม่แน่อาจจะกลับมาทำมาหากินที่สมุยประเทศไทยอีกครั้งหลังประกาศแยกทางกับสมาคมกุนขแมร์ก็เรียกว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องดีสักเท่าไหร่แล้วก็คืออย่างที่ทราบนะครับว่าโอ้โหตอนที่ไปอยู่เขมรนี่ว่ามวยไทยอะไรต่างๆนานาว่าเป็นมวยรันเยอะแยะนะครับแล้ว ผมมองว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจาก มันมีไฟการแข่งขันหนึ่งที่อยู่ๆก็มีเตียโก้อาจจะมีการน้อยใจนะครับว่าทำไมไม่มีชื่อเขาในการแข่งเพราะว่าเขาถือว่าตัวเขามีฝีมือแล้วอีกอย่างอย่างที่ทราบนะครับว่าค่าตัวในการชกที่เขมรเนี่ยค่อนข้างน้อยแหละ <laughs> ขนาดคู่เอกที่เพิ่งต่อยกันนะครับแชมป์2เส้นของทางเขมรเจอกับนักมวยไทยของไปค่าตัว1ล้านเรียวหรือประมาณ 8,000 กว่าบาทก็ไม่ทราบว่าเตียโก้จะอยู่ไหวหรือเปล่าอยู่ที่นั่นนะครับคือมันก็เป็นแค่ช่วงแรกที่มีกระแสเท่านั้นที่คนจะชื่นชมแต่หลังจากนั้นมันก็ไม่มีอะไรมีแต่ทรงกับสุดนะครับแล้วถ้าเกิดว่าวงในเขาบอกมาว่าอาจจะกลับมาเนี่ยโอ้โหก็ต้องระวังกันเลยแต่หลายคนก็มองว่าคงจะกลับมายากแหละก็อาจจะเป็นแค่ข่าวก็ได้อาจจะเป็นแบบว่า เช็คกระแสก่อนว่าถ้าเกิดว่าจะกลับจริงคนไทยให้การต้อนรับเปล่าถ้าให้การต้อนรับก็คงจะกลับแต่ถ้าเกิดไม่ให้การต้อนรับก็น่าจะกลับยากนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวกันให้ดีๆเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ